รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ สัปดาห์นี้ซินดี้ขอเอาใจคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นพิเศษหน่อยค่ะ ทั้งเรื่องการเลือกทานอาหารและสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อลูกน้อยๆในครรภ์แต่จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมค่ะ ตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของทางรายการก่อนค่ะ
และเมนูในวันนี้นะคะก็มีชื่อน่ารักมากเลยค่ะ ก็คือข้าวผัดโอบรักค่ะ
คุณเคยเกิดปัญหาลูกน้อยขีดเขียนฝาผนังไหมคะ การที่คุณห้ามเขาจะทำให้พัฒนาการและการแสดงออกของลูกน้อยหยุดชะงัก วันนี้ Miracle of Mom เราจึงรีบมาเตือนคุณแม่หลังคลอดทุกท่าน ให้รีบหันมาใส่ใจเรื่องความสวยความงามกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
วันนี้คุณแม่โอและน้องไมค์มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเทคนิคการให้ลูกนอนง่ายขึ้น
ถ้าพูดถึงเรื่องประสาทสัมผัสในการได้กลิ่นของลูกน้อย ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแยกแยะกลิ่นก็ว่าได้นะคะ ไปทำความรู้จักกับครอบครัวนี้เลยดีกว่าค่ะ
คุณแม่ปอมแปมค่ะ
คุณพ่อแท็กครับ
ไทยครับ น้องทีมค่ะ
ถ้าพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์แล้ว โดยทั่วไปคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องการพลังงานสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆที่สูงขึ้น เพื่อการพัฒนาของลูกน้อย และเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายคุณแม่ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการคลอดลูกและให้นมลูกค่ะ การที่คุณแม่ได้รับสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆที่พอเพียงและครบถ้วนตามกำหนด นอกจากจะช่วยลดการคลอดก่อนกำหนด และภาวะน้ำหนักทารกแรกคลอดต่ำกว่าเกณฑ์แล้ว ยังช่วยลดความเสี่ยงของความพิการบางชนิด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับลูกน้อยด้วยค่ะ
ช่วง The Power of Play สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Fisher Price เมื่อลูกน้อยเริ่มเข้าสู่วัยที่เริ่มขีดเขียนได้ เขาจะหยิบจับดินสอหรือสีต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะบนพื้นที่ว่างๆผืนใหญ่ๆ อย่างกำแพงบ้าน หรือผนังห้องอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณเคยเกิดปัญหาลูกน้อยขีดเขียนฝาผนังไหมคะ ลูกขีดเขียนพ่อแม่เช็ด ลูกก็เขียนวนอยู่อย่างนี้ และคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่า การที่คุณห้ามเขาจะทำให้พัฒนาการและการแสดงออกของลูกน้อยหยุดชะงัก เนื่องจากความรู้สึกว่าสิ่งที่ตนเองนั้นทำไม่ถูกต้อง และจะกลายเป็นเด็กที่ไม่มั่นใจไปเลย และเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ไปฟังคุณหมอกันค่ะ
การขีดเขียนนี่นะครับก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาการการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กๆของเด็กๆนะครับรวมทั้งการทำงานที่ประสานกันระหว่างกล้ามเนื้อมือและสายตาของเด็กๆที่สำคัญนะครับยังเป็นการสะท้อนให้เราได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวของเด็กๆได้อย่างไรบ้างแต่ว่าเด็กเล็กๆนะครับหลายครั้งเนี่ยเด็กเองก็ยังไม่เข้าใจว่าบริเวณไหนที่ควรจะเขียนบริเวณไหนที่ไม่ควรจะเขียน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่จะกำหนดให้ชัดเจนว่าบริเวณไหนลูกเขียนได้บริเวณไหนที่เขียนไม่ได้ก็อาจจะหาอุปกรณ์อย่างเช่นดินสอกระดาษให้ลูกได้ขีดเขียนหรืออาจจะใช้กระดาษแผ่นใหญ่ๆนะครับปิดไว้ที่ข้างฝาครับพอลูกเขียนในบริเวณที่เราต้องการเราก็ให้แรงเสริมนะครับให้จูงใจกันให้กำลังใจกันบอกเขาว่าเนี่ยตรงเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ชอบแต่เด็กเล็กๆนะครับต่อให้ฝึกอย่างไรก็ตามช่วงแรกๆนั้นเด็กก็ยังควบคุมตัวเองได้ยากอยู่ก็จะไปขีดเขียนในบริเวณที่ไม่สมควรคุณพ่อคุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงวิธีการดุว่ากล่าวอย่างรุนแรงนะครับเพียงแต่ว่าให้เด็กๆนั้นได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้ถึงผลของการกระทำของตัวเองอย่างเช่นพอลูกไปขีดเขียนในบริเวณที่ไม่สมควรคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเชิญชวนลูกนะครับให้ไปช่วยกันทำความสะอาดบริเวณนั้นๆครับปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอเมื่อทำถูกและเมื่อทำไม่ถูกเด็กๆก็จะเรียนรู้เองแหละครับว่าบริเวณไหนควรที่จะขีดเขียนหรือบริเวณไหนไม่ควรขีดเขียนครับ
หาของเล่นอย่างกระดาษหรือกระดานมาให้เขาขีดเขียนแทนผนังห้องก็อาจจะช่วยได้นะคะ
ปัจจุบันอาหารเสริมก็มีอยู่ในท้องตลาดบ้านเรามากมายเลยนะคะ ทั้งที่ได้ขึ้นทะเบียนกับองค์การอาหารและยาและที่ไม่ได้ขึ้น เกือบทั้งหมดจะมีฉลากระบุไว้ว่า ไม่ควรใช้หรือห้ามใช้ในสตรีตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ตรงนี้คุณแม่ก็ควรที่จะสังเกตเรื่องนี้ให้ดีนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ
ช่วง Miracle of Mom สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วาโก้ Maternity เปิดหน้านิตยสารแฟชั่นฮอลลีวูดเห็นคุณแม่แต่ละท่านยังคงดูสวยหุ่น firm ย้อนกลับมามองที่ตัวเราสงสัยต้องรีบ modify กันยกใหญ่ วันนี้ Miracle of Mom เราจึงรีบมาเตือนคุณแม่หลังคลอดทุกท่าน ให้รีบหันมาใส่ใจเรื่องความสวยความงามกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเราควรสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ด้วยการเปิดดูคุณแม่ที่หุ่นสวยและ firm เป็นไอดอล หลังจากนั้นเราควรเริ่มฟิตร่างกายด้วยการออกกายบริหาร ด้วยการออกกำลังกายง่ายๆ เช่นท่าซิทอัพหรือจะเป็นโยคะ และแอโรบิก ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ลองจัดเวลาให้ตัวเองสักวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็น่าจะดีค่ะ เรื่องของอาหารการกินก็ละเลยไม่ได้นะคะ คุณแม่ควรเลือกรับประทานอาหารอย่างฉลาด เพราะคุณแม่บางท่านที่ยังต้องให้นมเจ้าตัวน้อย ก็ควรรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน แต่อาจจะลดจำพวกแป้ง น้ำตาล และอาหารที่มีไขมันสูง อย่างของทอดควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ลองหาโปรตีนจากปลาและถั่วเหลืองมาเป็นตัวช่วยเพิ่มสารอาหารนะคะ และการเลือกเสื้อผ้าและชั้นในที่เหมาะสม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณแม่ยิ่งขึ้นนะคะ อย่างการเลือกชั้นในนั้น ก่อนอื่นคุณแม่ควรวัดขนาดทุกครั้งที่ซื้อ และการเลือกชุดชั้นในที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่หลังคลอด เนื้อผ้าควรยืดหยุ่นได้ดี ไม่ระคายเคือง มีสายบ่าที่สามารถรองรับน้ำหนักเต้าทรงได้ เพราะเนื่องจากช่วงนี้หน้าอกของคุณแม่ยังมีขนาดเท่าเดิม และทำให้คุณแม่มีบุคลิกภาพที่ดี ไม่ต้องคอยมาเช็คมาจับให้ดูเสียบุคลิกค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการที่คุณแม่ให้กำลังใจตัวเอง ชมตัวเองบ้างทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในความงามของเราด้วยนะคะ เพราะทุกช่วงเวลานั้นล้ำค่าสำหรับคุณแม่ เพียงเท่านี้คุณแม่ก็จะมีความมั่นใจ สมกับเป็นคุณแม่ smart mom แล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้ให้ช่วงเวลาแห่งความสุขอันล้ำค่า ดูแลโดยชุดชั้นในวาโก้มาเทอร์นิตี้ ช่วง Hot Tip for Child สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อามิคอฟ ละลายเสมหะบรรเทาอาการไอ ภาวะท่อน้ำตาอุดตันในเด็กมักเป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก เด็กจะมีตาแฉะน้ำตาไหลมาก ซึ่งอาการเหล่านี้คุณพ่อหรือคุณแม่จะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ลูกน้อยอายุ สองถึงสาม สัปดาห์หลังคลอดค่ะ แนะนำให้คุณพ่อหรือคุณแม่นวดบริเวณหัวตา การนวดนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความดันภายในท่อน้ำตา นอกจากการนวดแล้ว แพทย์ก็มักจะให้ยาปฏิชีวนะหยอดและป้ายตาด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผลิตภัณฑ์อามิคอฟ
ทำไมต้องชื่นชมเมื่อลูกเล่นดนตรีช่วงหน้ามีคำตอบครับ การชมเชยเมื่อลูกแสดงกิจกรรมดนตรีนั้น ควรชมอย่างเหมาะสมด้วยวิธีง่ายๆ ตั้งใจฟังเวลาลูกเล่น และจดจำความประทับใจขณะที่ลูกเล่น แล้วมาชมหลังจบการแสดงครับ ถามลูกถึงเพลงที่เล่นว่าสนุกหรือชอบเพราะอะไร ที่สำคัญอย่าชมพร่ำเพรื่อ แต่ชมเมื่อทุกครั้งที่ลูกตั้งใจครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องฟังและปฏิบัติตามก็คือ ควรได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อวัน เพื่อการเจริญเติบโตของทารกค่ะ โดยทั่วไปก็แนะนำให้รับประทานโปรตีนเพิ่มขึ้นอย่างน้อยวันละ สามสิบ กรัมค่ะ
ช่วงมัมกูซีน สนับสนุนโดย ไฮ เข้มข้นเต็มคุณภาพด้วยมะเขือเทศแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะพี่แหววและมอมกูซีนก็ไม่พลาดที่จะนำเมนูเด็ดมาแนะนำครอบครัวโมเดิร์นมัมของเรานะคะในสัปดาห์นี้นะคะเรามีแขกรับเชิญจากทางบ้านคุณแม่เก๋และน้องนัทจะมาร่วม cooking กับเราค่ะสวัสดีค่ะและเมนูในวันนี้นะคะก็มีชื่อน่ารักมากเลยค่ะก็คือข้าวผัดโอบรักค่ะ และที่สำคัญคือไฮซอสมะเขือเทศที่เข้มข้นทำจากมะเขือเทศแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมแป้งค่ะ เริ่มแรกเราใช้ไฟกลางๆก่อนนะคะน้ำมันใส่ไปเล็กน้อยค่ะน้องนัทชอบมากไหมคะแครอท พอแครอทเริ่มนิ่มนะคะเริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไป ใส่เยอะไปเลยนะคะปูอัดนะคะต่อไปก็จะเป็นของที่น้องนัทชอบอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือแฮมนั่นเองค่ะพริกหวานปรุงรสก็แสนง่ายค่ะอันนี้คือซอสถั่วเหลืองนะคะต่อไปนะคะเราจะใส่ไฮซอสมะเขือเทศลงไปค่ะพี่แหววก็จะไปหยิบส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งมาเติมค่ะข้าวกล้องนั่นเองค่ะคุณแม่เก๋ใส่มาได้เลยหมดเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วพี่เหลาคะข้าวกล้องนี่มีประโยชน์ต่อลูกยังไงบ้าง
ข้าวกล้องนี่ค่ะจะมีวิตามินมากกว่าข้าวขาวรวมทั้งหมดนะคะยี่สิบกว่าชนิดนะคะตอนนี้กลิ่นเป็นยังไงบ้าง หอมชื่นใจก็สามารถปิดไฟได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ หาอะไรมาโอบข้าวกันนะคะนั่นก็คือ ไข่นั่นเองค่ะพี่แหววก็จะมาเตรียมเตาให้พร้อมไว้ก่อนนะคะก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะน้องนัทคะใส่ไข่ลงมาในกระทะได้เลยค่ะพอไข่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะแคะไข่ตรงริมๆนะคะให้ร่อนออกมาค่ะแล้วกดไข่ลงไปให้แน่นๆเลยนะคะเราก็ตักข้าวใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดโอบรักอันสวยงามฝีมือของน้องนัทนะคะวันนี้พี่แหววต้องขอขอบพระคุณน้องนัทและก็คุณแม่เก๋อย่างมากนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากไฮส์นะคะให้คุณแม่และน้องไปทำกับข้าวเองที่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าการรับประทานโอเมก้า สาม ตลอดการตั้งครรภ์มีความปลอดภัย ช่วยลดการเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนด และทำให้คุณแม่คลอดลูกได้ง่ายขึ้น และยังช่วยกระตุ้นพัฒนาการของสมองทารก บำรุงสุขภาพดวงตา และช่วยลดอาการซึมเศร้าของคุณแม่หลังคลอดลูกด้วยค่ะ
ช่วง Baby Insight เข้าใจทุกพัฒนาการของลูกน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โคโดโมะใส่ใจทุกพัฒนาการผิวของลูกน้อย ถ้าพูดถึงเรื่องประสาทสัมผัสในการได้กลิ่นของลูกน้อย ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแยกแยะกลิ่นก็ว่าได้นะคะ เพราะเมื่อได้กลิ่นแปลกๆ หรือกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย เขาจะตอบสนองต่อกลิ่นนั้นด้วยการร้องไห้โยเย แต่ถ้าได้กลิ่นที่ชอบหรือกลิ่นที่คุ้นเคย เขาก็จะอารมณ์ดี และกลิ่นที่อยู่ใกล้ชิดตัวเขามากที่สุดก็คือ กลิ่นจากเสื้อผ้าหรือผ้าอ้อมของเขา ดังนั้นการเลือกน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มให้กับลูก ก็คงต้องพิถีพิถันเลือกกันหน่อยนะคะ เพื่อพัฒนาการที่ดีของเขาทั้งทางร่างกายและจิตใจ แล้วกลิ่นจะทำให้ลูกน้อยอารมณ์ดีและหลับสบายได้อย่างไร ไปฟังคุณหมอกันค่ะ
ค่ะสำหรับเด็กเล็กนะคะหรือว่าเบบีนะคะก็คือตอนเกิดมาเนี่ยลูกน้อยเนี่ยอาจจะงงร้องไห้งอแงได้ง่ายนะคะแล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่และลูกก็เพิ่งคลอดออกมานะคะก็ปกติเนี่ยลูกเนี่ยจะได้รับความคุ้นเคยนะคะจากคุณแม่เนี่ยตั้งแต่ได้ยินเสียงในท้องนะคะแต่ว่าพอเกิดออกมาแล้วเนี่ยระบบสายตาของเด็กทารกนะคะก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้เต็มที่กลิ่นนะคะก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้ลูกเนี่ยเกิดความคุ้นเคยนะคะถ้าเกิดว่าน้องเขาเกิดออกมาแล้วก็เขาได้กลิ่นที่คุ้นเคยนะคะเช่นกลิ่นคุณแม่กลิ่นนมแม่หรือว่ากลิ่นเสื้อผ้าของคุณแม่เนี่ยนะคะกลิ่นที่คุ้นเคยเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยอารมณ์ดีนอนหลับสบายแล้วก็จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการได้ดีขึ้นนะคะก็คือว่าเวลาเราเลือกน้ำยาซักผ้าหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มให้สำหรับเด็กเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะดูบริเวณฉลากนะคะที่อยู่ข้างขวดหรือว่าข้างผลิตภัณฑ์นะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ระบุแล้วว่าใช้ได้สำหรับเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีส่วนผสมที่ปลอดภัยนะคะไม่มีสารเคมีนะคะส่วนผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับปรับผ้านุ่มนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะทำให้ผิวผ้าเนี่ยมีเคลือบผิวผ้าให้นุ่มแล้วก็ใส่สบายมากขึ้นก็ทำให้ช่วยให้น้องอารมณ์ดีแล้วก็นอนหลับสบายนะคะสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ของลูกนะคะน้ำยาซักผ้าหรือปรับผ้านุ่มนะคะแนะนำให้ใช้กลิ่นหรือว่ายี่ห้อเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปยี่ห้อใหม่เนี่ยนะคะก็จะเป็นกลิ่นใหม่เนาะลูกเนี่ยก็อาจจะไม่ชินนะคะเราก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกลิ่นเก่าเนี่ยหรือว่าเวลากลิ่นที่คุณแม่ใช้ซักเสื้อผ้าคุณแม่นะคะเช่นกันนะคะก็คือว่าน้องก็จะชินกลิ่นนั้นนะคะพอชินกลิ่นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็อบอุ่นแล้วก็สบายใจนะคะเท่านี้ก็ทำให้ลูกน้อยนอนหลับสบายนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะ
เมื่อลูกน้อยคุ้นเคยกับกลิ่นที่ใช้ประจำ จะทำให้ลูกน้อยไม่รู้สึกแปลกที่ ก็จะส่งผลให้มีพัฒนาการที่ดีสมวัยด้วยล่ะค่ะ
คุณแม่ตั้งครรภ์หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้อาหารเสริมหรือว่ายาชนิดใดที่ควรหลีกเลี่ยงหรืองดในช่วงระหว่างตั้งครรภ์ก็อย่างเช่นยากันชักยาต้านการแข็งตัวของเลือดและยารักษาสิวนั่นเองค่ะและที่สำคัญมากๆเลยนะคะคุณแม่ต้องงดดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่และลองสำรวจตัวเองว่าได้สัมผัสกับสารพิษใดๆหรือเปล่าอย่างเช่นสารตะกั่วสารกัมมันตรังสีรวมถึงการเอ็กซเรย์โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ
ช่วง Mommy and Baby สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko ยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน
คุณผู้ชมคะเรื่องการนอนของลูกน้อยอาจจะสร้างความกังวลใจให้กับคุณแม่หลายท่านนะคะเช่นลูกน้อยของเราควรที่จะนอนมากนอนน้อยในแต่ละวันแค่ไหนควรที่จะนอนเวลาใดและก็นอนท่าไหนและถ้านอนไม่หลับควรจะทำอย่างไรวันนี้คุณแม่โอและน้องไมค์มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเทคนิคการให้ลูกนอนง่ายขึ้นรวมถึงท่านอนต่างๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซินดี้ว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายท่านอาจจะมีความกังวลใจทุกครั้งที่พาเจ้าตัวเล็กเข้านอนนะคะว่าท่าไหนดีท่าไหนไม่ดีเริ่มต้นที่ท่านอนหงายดีกว่าค่ะคุณแม่คิดว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ เพราะเป็นท่านอนที่เหมาะสมกับทารกวัยแรกคลอดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถพลิกนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้ค่ะ ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่รับน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งมากจนเกินไปค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่นอนหงายตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถทำให้ศีรษะของลูกน้อยแบนราบได้ค่ะ
อืม
ดังนั้นคุณแม่เนี่ยควรจะสังเกตลูกน้อยตลอดเวลาว่าถ้าลูกเราเนี่ยนอนหงายมากจนเกินไป ก็ควรจะมีการพลิกเปลี่ยนท่าซะบ้างค่ะ
ค่ะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกน้อยมีศีรษะสวยได้รูปก็อาจจะต้องหมั่นพลิกตัวลูกน้อยให้เป็นท่านอนตะแคง
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ท่านอนตะแคงล่ะคะดีไหมคะคุณแม่
ดีค่ะท่านอนตะแคงเนี่ยก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เหมาะสำหรับเด็กวัยแรกคลอดค่ะ แต่ว่าถ้าน้องเนี่ยอายุน้อยกว่าสี่เดือนเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถกลับมานอนพลิกคว่ำได้
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นท่าที่อันตรายมากๆเลยค่ะ การนอนตะแคงเนี่ยมีประโยชน์ก็คือจะช่วยสามารถส่งเสริมพัฒนาการลูก ไม่ว่าจะเป็นบริเวณเท้าหรือว่าสะโพก นอกจากนี้เนี่ยบริเวณหน้าอกแล้วก็ศีรษะเนี่ยบริเวณใบหน้าเนี่ยนะคะก็จะไม่ถูกกดทับค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดลูกนอนไม่หลับหรือว่านอนยากนี่คุณแม่มีเทคนิคยังไงบ้างคะ
เมื่อลูกน้อยส่งเสียงร้องอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรอุ้มลูกน้อยขึ้นจากเตียงทุกครั้งไปค่ะ ควรจะกล่อมให้หลับต่อนะคะ
อืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ย การเลือกผ้าอ้อมเด็กให้ลูกที่เป็นสาเหตุทำให้ลูกน้อยไม่ยอมนอน เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรเลือกผ้าอ้อมที่นุ่มสบาย ซึมซับได้ดี มีแผ่น Extra Speed Dry ที่ช่วยซึมซับปัสสาวะได้รวดเร็ว แห้งสนิททันที ทำให้ก้นลูกน้อยแห้งสบายอยู่เสมอ และไม่ตื่นขึ้นมางอแงค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะเมื่อลูกน้อยรู้สึกสบายตัวเขาก็จะนอนหลับได้ง่ายขึ้นวันนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกจากมามี่โปโกะมอบให้กับคุณแม่โอและน้องไม้นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko ยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน สำหรับคุณแม่ที่สนใจเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการดูแลลูกน้อย สามารถเข้าร่วมแบ่งปันเรื่องราว หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณกับลูกน้อย พร้อมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผ้าอ้อม และร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ MamyPoko จัดขึ้นใน Facebook ของ MamyPoko โดยเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจของ MamyPoko Thailand แล้วพบกันนะคะ
แต่ที่ต้องคำนึงก็คือ การเลือกใช้อาหารเสริมในช่วงตั้งครรภ์ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและการใช้ยาที่เหมาะสม เพื่อให้คุณแม่และลูกที่อยู่ในครรภ์นั้นปลอดภัยแข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีนั่นเองค่ะ
ช่วง Family Shot สนับสนุนโดย Sony Handycam บันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกล้องวิดีโอ Handycam จาก Sony สวัสดีค่ะ ช่วง Family Shot สัปดาห์นี้ เรามีครอบครัว สี่ คน พ่อ แม่ ลูกชายและลูกสาว มาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ขอบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่รักการทำกิจกรรมมากๆเลยนะคะ อันแน่ อยากรู้จักพวกเขาแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปทำความรู้จักกับครอบครัวนี้เลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่ป๋อมแปมค่ะ
คุณพ่อแท็กครับ
ไทยครับ น้องทีมค่ะ
ในวันหยุดสบายๆแบบนี้ ครอบครัวนี้มักจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้างคะ
ในวันหยุดสบายๆแบบนี้ครอบครัวเราก็มักจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะ เช่นไปสวนสัตว์หรือสวนสนุกค่ะ
น้องไทยน้องทีมก็จะมีความสุขมากเลยครับที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมครับน้องทีม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับน้องไทย
ไปสนามบินด้วยค่ะ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าน้องไทยและน้องทีมเป็นนักทำกิจกรรมตัวยงเลยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆชอบทำกิจกรรมมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ว่ายน้ำ หรือว่าร้องเพลงค่ะ
โอ้โห กิจกรรมน่าสนุกทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ว่าแต่กิจกรรมเยอะขนาดนี้ คุณพ่อคุณแม่จะจำได้หมดหรอคะว่าน้องไทยน้องทีมได้ทำกิจกรรมหรือมีภาพประทับใจอะไรไว้บ้าง
ไม่ต้องห่วงครับทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมร่วมกันผมก็จะบันทึกภาพกิจกรรมของเราด้วยกล้องตัวนี้เสมอครับ
แหมคุณพ่อนี่ช่างเลือกสิ่งดีสำหรับช่วงเวลาดีๆให้ครอบครัวจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้น้องไทยและน้องทีมมีกิจกรรมอะไรมาอวดเราบ้างเอ่ย
เล่นฟุตบอลครับ
น้องทีมทำอะไรคะ
เล่นวอลเลย์ค่ะ ฟุตบอลวอลเล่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 
อุ้ยแย่ละสิคะ อยู่ๆน้องไทยน้องทีมก็อยากทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันซะแล้ว ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย แต่ตอนนี้เวลาบันทึกความสุขในช่วง Family Shot ก็หมดลงแล้ว เอาไว้เรามาติดตามชมการแก้ไขปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ กันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
เอาละค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์ทั้งหลายฟังแล้วทำตามด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการทานอาหารเท่านั้นค่ะ การพาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่สดชื่น อากาศถ่ายเท ผ่อนคลายกับกิจกรรมดูหนังฟังเพลง ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ครรภ์ของคุณแม่มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้านสวยๆ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ The Royal Green Park และคุณผู้ชมสามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอมมี่พีเดีย ดอท คอม และ Facebook ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถร่วมสนุกและพูดคุยกับทางรายการได้ แล้วพบกันใหม่กับ ModernMom เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก ขอให้แม่แม่ ModernMom ทุกคนสนุกกับการเลี้ยงลูกนะคะสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ